สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับ ที่มาร่วมงานผมวันนี้นะครับ รู้สึกว่าดีใจมาก อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณแม่กับพ่อก่อนนะครับ ที่ ให้กำเนิดผมได้เกิดมาใช้ชีวิตบนโลกนี้นะครับ ไม่ว่าแม่จะแบบมีตังค์หรือไม่มีตังค์ก็ตามดีใจมากที่ ได้เกิดมาใช้ชีวิต แล้วก็ แม่ทุกๆคนนะครับ ที่เลี้ยงดูมาทุกคนผมไม่ได้คิดว่าเป็นป้าเลยครับ แต่รู้สึกว่าเป็นแม่จริง ๆ ขอบคุณที่เลี้ยงดูจนเติบโตมาขนาดนี้นะครับ แล้วก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่บุญเนือง แม่แดง หรือว่าแม่ลุนี เอฟ ซี ทุกๆคนที่ส่งเหรียญโปรยทานมา หรือว่าทำบุญออนไลน์มาทุกๆคนเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆจริง ๆ ครับ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานวันนี้ด้วยครับ วันนี้ดีใจมากที่ได้บวชทดแทน บุญคุณของพ่อกับแม่นะครับ แล้วก็คุณยายรื่นนะครับ ขอ อนุโมทนาบุญให้ทุกคนได้รับผลบุญไปทุกๆคนเลยนะครับ แล้วก็ทำผิดพลาดประการใดหรือว่าทำไม่ดีตรงไหนก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ พรุ่งนี้ก็อย่าลืมมาเต้นรถแห่นะครับ แล้วก็มีเหรียญโปรยทานประมาณเกือบ สามหมื่น สี่หมื่น เลยนะครับ ก็อยากให้มาร่วมบุญกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
ครับก็เป็นตัวแทนนะครับ ซึ่งพ่อนาคองอาจเป็นคนที่พูดน้อย ก็วันนี้พิธีการด้านบนเวทีก็ได้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมอนุโมทนาบุญกันนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้พักผ่อนและรับแขกต่อนะครับ ส่วนด้านบนเวทีก็เป็นหน้าที่ของศิลปินนะครับ ก็ขออนุญาตฝาก ผู้ที่มาร่วมสนุกร่วมอนุโมทนาบุญในวันนี้ทุกท่านนะครับ วันนี้ขอให้ เอฟ ซี นะครับไม่ว่าจะเป็นดาวเคียงเดือน เอฟ ซี พี่คงนะครับศิลปินร็อกคงคยมีความสนุกสนานอยู่ในกรอบขอบเขตนะครับ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่เทศกาลสงกรานต์วันแรกนะครับ
คนเยอะมากค่ะ
พวกเราก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับในความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ซึ่งในวันนี้สถานีตำรวจภูธรพระประชัยท่านผู้กำกับการก็เป็นห่วงเรื่องนี้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่อสด้วย
พี่ลิม พี่ตากับเก้าอี้ไปไหนหมดอ่ะ
ที่ได้มาร่วมทำหน้าที่
เก้าอี้ไปไหนหมดอ่ะ
รักษาความปลอดภัยนะครับก็ขอบคุณมากๆให้ทุกท่านสนุกสนานกันเต็มที่ในกรอบขอบเขตและพรุ่งนี้เดินทางไปร่วมมาร่วมโมทนาบุญร่วมกันนะครับกับพ่อนาคทั้งสองท่านและก็คณะญาติทุกคนนะครับ
เก้าอี้ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดิ
เจ็ดโมงครึ่งถวายพระทหารเช้าเก้าโมงนะครับ
สวัสดีครับพอดีแม่แดงไลฟ์สด
ช้างแห่หกเชือก
สวัสดีครับ
นะครับไปทำพิธีอุปสมบทที่ พัทสีมาวัดบ้านวิเชษก็ให้ทุกท่านมีความสุขกับศิลปินร็อกคงคุยครับสวัสดีครับ
น้องเฟิร์มเห็นน้องเฟิร์มไหมอันนอต ไอซีเกมอันนี้อัน อันนี้ที่ถ่ายถ่ายถ่ายรูปใช่ไหมลูก อ่าจำได้ แต่แต่ไม่รู้จะชื่อชื่ออะไร โอ้อันนี้น้องเฟิร์ม เต้นอาหารบ่
มาเต้นอาหารน้ำกัน
มาเต้นอาหารน้ำกัน อันอันนี้น้องอะไรลูก โอ้ อันนี้เห็นไหมเนี่ย อันนี้น้องแบงค์จำได้ อันนี้น้องเฟิร์มไอ้ไม่ใช่น้องเฟิร์ม น้องปา อ่ะน้องเฟิร์มอยู่นู่นอันนี้น้องแทนสุดหล่อ
ขอบคุณพิธีกรครับ
อันนี้น้องนุ่น
ขอบคุณคุณมิตรครับ
อันนี้อะตอมอะตอมมาดีครับ เอฟ ซี หน่อยลูกอ่าเห็นไหม
เรา ผมกับพิธีกร
พี่แทน
ผมผมพูดจริงๆนะครับผม
เออยังว่าว่าเหมือนพี่แทนเหรอ
ผมกับพิธีกรก็เราเคยมีอะไรกันมาตลอดครับ
อ้าวก็ว่าอยู่ทำไมหน้าเหมือนแทน อ่ะหลอกมาแทน
อ่ะ ขอบคุณ
อ่ะซูมหน่อยซูม
วันนี้ก็ขอสวัสดีเจ้าภาพแล้วก็ ขอบคุณแทน
เออเอาไป
ท่านนายกจบ
เอ้าก็ยังว่า ไอตอนมาไม่ได้ทักว่าทำไม
วันนี้มีโอกาสได้
เขาไม่ออกสื่อครับแม่
ได้มา
ฮะ
ไม่ออกสื่อ
ร่วมงาน
ไม่ออกสื่อเพราะอะไรลูกไม่
ครับแม่
อุปสมบท
ออกสื่อเพราะอะไรไม่ออกสื่อ
ครับครับ
รออยู่นะรออยู่นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาอย่างนี้ครับ ผมก็เพิ่งรู้ว่า แพรรี่กับ
แฟนแฟนอะไรนะชาย
ไม่นี่หนูแฟนชาย
ไม่ใช่คนชื่ออะไรที่ปวดก้า
นี่แฟน
เอ้า
อันนี้
จับเลย
อันนี้อันนี้แฟนแฟนแสง
อ๋อเหรออันรู้จักว่าคนไหนแฟนก้าวะ
นี่ เป็นพี่สาว
อันนั้นอันนั้นแฟนปัดจำได้ จำได้ แม่แดงรั่วแล้วเมา
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
เอาแกไปนอนแล้วเหรอคะโอเคค่ะเอาพ่อไปนอนแล้วเหรอเอาได้ค่ะ
พรุ่งนี้ก็มีรถแห่เปล่า
ฮะ
พรุ่งนี้ ก็มี
แม่เดี๋ยวหนู
พ่อ ก็ให้หนูนั่งช้างอะหนูจะนั่งกับใครอะ
ก็นั่งด้วยกันก็ได้มีก็
นั่งกับหนูไหม
ได้
เออนั่นพ่อเขาจะนั่งช้างกับแม่
แม่บอกแม่กระเป๋าก่อนแม่
ได้ได้ได้
กับหนูหรือไปนอนโรงแรมกับเขาน่ะ
ไม่นอนโรงแรม
โอเค
โอเคไปนอนกับแม่ไหม นอนกับแม่ไหม
เดี๋ยวเราตามแป๊บนึงเดินเนี่ย
พ่อหล่อไหมคะทุกคนพ่อแพรรี่หล่อไหมหล่อใจดีด้วยแต่แม่บุญธรรมสวยอ่ะเนี่ยแม่บุญธรรมแพรรี่ค่ะอันนี้พ่อบุญธรรมบ้านอยู่บางเลนด้วยกันเลย
อยู่บางเลนด้วยกัน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าไปบอกหนูนะหนูจะได้ไปหา
ไม่ผมเพิ่งมาจากบางเลนแล้วก็
เอาเหรอ
แล้วก็ไประยองค้างคืนแล้วก็มาที่จันทร์แล้วก็
อ้าว อ๋อเหรออภรอภรก็น่ารักนะ <laughs> อภรน่ารักแต่แม่สวยอ่ะแม่สวยด้วยแฟนสวยนะ
นี่แล้วแล้วแล้วขึ้นช้างแล้วไก่จะเตะนะพวกเนี้ย
ฮะ
ถ้าขึ้นช้างแล้วไก่ก็จะเตะนะ
ก็นั่นน่ะดิก็ให้หนูขึ้นช้าง
ไม่เขาเขามีรถแห่ป่ะ
หนูบอก รถแห่หนูเป็นคนจ้าง
โอ้เลย
สี่หมื่นน่ะหนูจ้าง หนูหนูทำเต็มที่เลยงานเนี้ย
ไม่แล้วมันมันเป็นแล้วไปไปถึงวัดนะเหมือนวัดไกลๆเนี้ย
วัดใกล้ๆเอง
แหม
ถ้าบ้านเรากองยาวก็จบแล้วตอนนั้นหนูไปงานบวชที่
ข่าววัดมันไกลนะ
ใช่วัดใกล้ๆ ได้ไหมเอาไปนอนพักผ่อนจ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
เจอกันเจอกัน
จ้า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 
ไปแล้วเขาเขาเขาอาบน้ำก็แห่กี่โมง
วันนี้เขาอาบมาแล้ว
ไม่ว่าก็แห่พรุ่งนี้แห่กี่โมง
เก้าโมงเช้าแต่ละพ่อต้องมาก่อนนะ พ่อต้องมาก่อน
เดี๋ยวมาเจ็ดโมงก็มาแล้ว
ใช่หนูจะมาแต่เช้าจะมาถ่ายรูป อ่ะน้องฟอร์ดไปไหนแล้วเนี่ย
เจ็ดโมงก็มาแล้ว
ฟอร์ดฟอร์ด พ่อจะกลับแล้ว
ไม่เป็นไงล่ะรู้แล้ว
เออ
แม่เขาไปเข้าห้องน้ำ
อ่ะแม่เอาเข้าห้องน้ำเออ
แม่ไปเข้า
แพรรี่แกร้อนอ่ะแกมาแล้วก็ร้อนอ่ะ คนถ่ายรูปเยอะ
วันวันนี้ทั้งวันอะเขาอะ
หนูนึกว่าพ่อไม่มา
ก็จะไม่ให้มาเลยไม่มีใครรดน้ำต้นไม้อยู่
แล้วใครลบอ่ะ
ก็รดไว้แล้วตอนเช้า
อ๋อไม่พรุ่งนี้บวชเสร็จก็กลับแล้วเนาะ
ร้อนมาก
แล้วพ่อพ่อพ่ออยู่ระยองอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ในเมือง
อ๋อเหรอ
ไปทำที่ดิน
เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีค่ะตอนนี้
เหนื่อย
เหนื่อย
หายาก
ตอนนี้เศรษฐกิจแย่เลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่กูนะเวลา เอาปุ๊บ นะ
อันนี้น่ารักเขาเวลาหนูพูดอะไรก็จะกด
นี่นี่สวยนะ
สวยไหม
ถ่ายรูปเพื่อเราถ่ายรูปเพื่อ
หนูไม่มีกล้องเลยอ่ะ ใครมีกล้องมั้งอ่ะ ไปเด็กไปหมดแล้ว
แล้วเลยนี่ มามาจากสีเกตเลย นะว่ามาจากสีเกตเลยหรือว่ามาไหน
หนูมาจากนครปฐมเนี่ยหนูบ้านอยู่ติดกันเลยกับมาจากนครปฐมบ้านติดกันกับร้านเขาเลย
นี่ร้านกับบ้านเราติดกับเขาเลย
อ๋อนึกว่ามาจากสีเกต
ไม่
ไม่ไม่
ต่างคนต่างมาที่โดนอยู่คนอยู่บางเลนมาอย่างนี้อ่ะ
อ่า
นครปฐมมาอย่างนี้มาเจอกันได้อ่ะ
อ่ะ อมรเขารู้จักหนู
เดี๋ยวเอาแหลไว้พรุ่งนี้ดีกว่า ว่าเอาแหลไว้พรุ่งนี้เช้า
โอ้แล้วใครจะเชื่ออยู่บางเลนด้วยกันแล้วมาเจอกันที่นี่
เอาหาคนหาคนนั่งรถนั่งนั่งช้างกับหนูหน่อย
เดี๋ยวไปนั่งให้ด้วยก็ได้
นั่งกับหนูนะอ่าเดี๋ยวพ่อไอพ่อนั่งกับหนูนะอะไรแม่อารมณ์ไม่นั่งเหรอ
เดี๋ยวการนั่งเลยก็การ
อ่ะเดี๋ยวพ่อพ่อนั่งกับหนูนะให้พ่อนั่งช้างกับหนูอ่าได้ได้ได้
ได้ได้นั่งกี่คน
สองคนค่ะ
สามคนทั้งฟานใช่ไหม
ใช่ค่ะนั่งกับหนูแล้วหนูไม่มีเพื่อนนั่ง
ว่าช้างมันจะตกใจรถตื่นรถแห่เปล่า
แล้วช้างให้เดินก่อนเลยไกลๆ
เรื่องต้องตกใจ
แต่หนูอยากเต้น
พรุ่งนี้คนน่าจะเยอะ
โอ้ยวันนี้ก็เยอะทั้งวัน
ไม่พรุ่งนี้ไปบวชน่าจะเยอะ
ก็ เก้าแสนแล้ว
นะ
หมดเก้าแสนแล้ว
จัดงานใหญ่กันนะ
แรงอ่ะ
เพราะเป็นงานใหญ่
งานใหญ่มาก หมดเก้าแสนแล้ว
ฮะ
น้องบอกน้องบอก
เหรอ
ใช่ค่ะบอกหมดเก้าแสนแล้ว
โอ้ใช้เยอะ
ใช่
เมื่อกี้มานึกว่ามันเป็นงานวัด คนจัดใหญ่ก็น่า มีอะไร
เดี๋ยวก็งานวัด
แต่พ่อก็ยังหนุ่มอยู่นะเนี่ย